มาฝึกการทำหมูกรอบไปพร้อมกับครัวบ้านยายเป๊อะไปด้วยกันเลยค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2นะคะ ที่แนนฝึกทำหมูกรอบแล้วมันก็ประสบความสำเร็จ แนนก็เลยนำมาบอกต่อค่ะ ก่อนเข้าไปดูคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านยายเป๊อะด้วยค่ะ
น่าฟินมาก
วันนี้เราก็ได้หมู3ชั้นแผ่นโตๆมา1แผ่นค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแนนจะเลาะนำไขมันบริเวณ เนื้อนะคะ เอาออกซะก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวแนนจะแบ่งเป็น2ชิ้นค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำเต็มชิ้นเลยเนี่ย ไม่น่าจะใส่กระทะที่บ้านหมดนะคะ เวลาเรานำไปทอดนะคะ พอกระทะที่บ้านเล็กนิดเดียวเองค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยแนนก็จะนำเกลือใส่เข้าไป3ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เข้าไปน้ำเปล่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำหมู3ชั้นของเราเนี่ยไปต้มประมาณสักแค่พอสุกก็พอค่ะ เมื่อหมูสุกแล้วทิ้งเอาไว้ให้เย็นสักครู่นะคะ แล้วนำส้อมนี่แหละค่ะ มาจิ้มบริเวณหนังให้ เป็นพุนๆเป็นรูๆประมาณนี้เลยนะคะ ก่อนนำหมูไปตาก เดี๋ยวแนนจะหั่นเป็นชิ้นนะคะ แต่ว่าหั่นบริเวณหนังไม่ถึงกับหั่นขาดไปเลยนะ หั่นเป็นชิ้นๆ เผื่อว่าเวลาเราทำอาหารเนี่ยค่ะ มันก็จะได้สะดวกในการแบ่ง แต่รู้สึกว่าเราจะแบ่งไม่เท่ากันนะคะ มือใหม่หัดทำเหมือนกันค่ะ ก่อนนำหนังหมูไปตากแดด ก็จะแช่น้ำส้มสายชูเอาไว้ที่หนังประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ นำไปตากแดด1วันค่ะ หลังจาก1วันแล้ว นี่นะคะ หนังก็จะแห้งประมาณนี้เลย
ตอนนี้หมูกรอบก็ตากเอาไว้นะคะ 1วันนะคะ เช้าวันต่อมาแนนก็จะนำมาใส่หม้อทอดค่ะ เดี๋ยวเราจะทอด ชิ้นเล็กก่อนนะจ๊ะ
ความร้อนที่ใช้ในวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 180 อบอยู่ที่ 20 นาทีค่ะ
อันนี้คือการอบรอบแรกนะคะ ไฟน่าจะแรงไป เดี๋ยวชิ้นที่2แนนจะ ลดไฟนิดนึงนะคะ
ตั้งน้ำมันให้ร้อนร้อนร้อนจัดๆเลยนะคะ แล้วก็นำหมูวางบนตะแกรงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้น้ำมันราดให้หนังฟูกรอบแบบนี้เลย แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้เย็นสักครู่นะคะ แล้วแนนก็ทอดรอบสองเพื่อที่จะให้หนังหมูเนี่ยเขามีความกรอบนานมากขึ้นค่ะ
หมูกรอบชิ้นแรกของเราก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ ตรงนี้จะไหม้ไปนิดนึง เพราะว่าตอนนั้นแบบว่าเผลอ จิ้มกระทะไปนานหน่อยนะคะ ตรงนี้คือเวลาเราจะ เวลาเราทอดนะคะ พยายามอย่าให้ตรงนี้มันชนกับตูดกระทะนะ ชนได้แต่อย่านานต้องคอยขยับนะคะ หรือไม่ก็ต้องหาตะแกรงแบบนี้รองเข้าในกระทะ แต่ว่าวันนี้น้ำมันแนนน้อยเนาะไม่สามารถที่จะรองตะแกรงอันนี้ลงไปได้นะคะ ก็เลยใช้วิธีนี้ เดี๋ยวรอให้เย็นอีกนิดนึง เดี๋ยวค่อยหั่น อันนี้ต้องลงนะ ฟังเสียง น่ากินใช่ไหมล่ะ นะ หมูกรอบของเราตอนนี้ก็พร้อมทานมากแล้ว แล้วก็คนชิมพร้อมด้วย <laughs> คนชิมก็พร้อมมากเช่นกันค่ะ มาเดี๋ยวมาหั่นเลย อันนี้ยังไม่เย็นดีนะ จริงๆมันต้องรอให้เย็นกว่านี้อีกนิดนึง แต่ว่า หลานชายเรื่องร้องและอยากกินแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อ นี่ โอ้โห ฉ่ำ ฉ่ำจริงๆ ฉ่ำมาก
เห็นแค่นี้ก็คิดว่าน่าจะอร่อยแล้วแหละ โหขนาดยังไม่เย็นนะเสียงกรอบมาก อื้อหือ อื้อหือกรอบอ่ะ อร่อย
น่าฟินมากอะ <laughs> แนนเอาซอสอันนี้นะคะ ซีอิ๊วหวานนะมาจิ้มกับหมูกรอบนะ ลองกินดู อร่อย อันนี้ชิมอยู่กับหลานสองคนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นกินกับหมูกรอบนะ นี่ลองชิมก่อน จึ้งมากอะ เนื้อฉ่ำ
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แกงกะหรี่ญี่ปุ่นกับหมูกรอบค่ะ ยังไงแนนก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ในช่องครัวบ้านยายเป๊อะด้วยนะคะ